สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ แม่ตั๊กเนี่ย แกะเห็ดให้ดูแล้วเนาะ
ไม่
แกะเชื้อเห็ดให้ดูแล้วนะคะ ว่าเอามาปลูกมันเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่เราแกะเชื้อตรงเนี้ย ได้สัก
แกคือ
7 วันแล้วเนาะ7 วันแล้วเห็ดก็จะค่อยๆออกดอกนะคะ อันนี้เรียกอะไรลูก
ถอย
โอ้ย เห็ดอุ้ย จะเข้าเรียนอนุบาลวันนี้ค่ะ วันจันทร์นี้น้องสนจะเข้าเรียนอนุบาล1แล้วนะคะ ไม่ได้ผ่านการเตรียมอนุบาล เพราะว่าอยู่ในช่วงโควิดเนาะยังเรียกเห็ดเป็นหอยอยู่เลยนะคะ อันนี้คือเห็ดนางฟ้านะคะ เวลาที่มันจะออกดอกนะคะ มันก็จะเป็นตุ่มเล็กๆเล็กๆในนี้นะคะ ในถุงเนี่ย แล้วมันก็จะค่อยๆโตขึ้น ไอ้ตัวเนี้ยแค่วันเดียวมันก็จะดอกใหญ่เลยนะคะ แค่วันเดียว และเห็ดที่มันใกล้จะออกเนี่ยค่ะ คุณแม่สังเกตดูว่ามันจะเป็นตุ่มตุ่มเล็กๆในถุงนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้คือพรุ่งนี้เห็ดมันก็จะอยู่ระหว่างถุงละ อีก2 วันมันก็จะประมาณนี้ อีก3 วันมันก็จะดอกใหญ่เลยนะคะนี่ไงนี่ไงมีตัวอย่างให้ดู นี่ค่ะ พอมันเป็นตุ่มขาวๆเล็กๆต้องสนอย่าบังครับลูก พอมันเป็นตุ่มขาวๆเล็ก ๆ แล้วมันก็จะเป็นเนี่ยนะคะ มันก็จะมีเห็ดยื่นออกมา
ขอดูขอดู ขอดู
ขอดูดูแล้วเนี่ย เห็นหรือเปล่าคะชัดไหมนี่นะคะ จะเป็นเห็ดเล็กๆ เนี่ย
หอยหอย
แค่ 2 วันมันก็จะโต
คือหอยไม่แบบออกมา
เห็ดลูกเห็ดไม่ใช่หอย เห็ด
เห็ด
mushroom
มันคืออันใหญ่
มันคือเห็ดใหญ่ อันนี้หลังจากที่มันเป็นตุ่มเล็กๆแบบนี้นะคะ แค่3 วันก็ได้แบบนี้แล้ว วิธีการเก็บเห็ดนะคะ ใช้ช้อนนะคะ งัดออกมาเนี่ย เอามาให้หมดออกมาให้หมดเลยนะคะ
ไปลงมาไปลงบ้าง
ขอลองบ้างเอา ให้เด็กดื้อออกไปก่อนนะคะ เนี่ย ให้มันออกมาอย่างนี้เลยนะคะ มันจะได้ไม่ขึ้นราในถุงเนาะให้เนี่ย ตรงนี้มันยังเหลือเห็นไหมคะ มันยังเหลือเศษอยู่ เราต้องใช้ช้อนคว้านออกให้หมดนะคะน้องสนแม่ทำก่อนลูก เอาออกให้หมดก่อนเนี่ยนะคะ มันก็จะได้ไม่เป็นเชื้อรา เราก็ลดน้ำแล้วมันก็จะค่อยๆ พวกเชื้อขาวๆ ตรงนี้ก็จะค่อยๆ เจริญเติบโตออกมาที่รูนะคะ
ว่า
วันนี้เราจะทำอะไรกินดีสน
จุกจุกจุก ก็น้ำเข้าไปแล้วก็ออกมายาว
อะไรอ๋อออกมายาวๆเลย
ออกมายาว
นี่นะคะ วันนี้แม่ตั๊กก็ว่าจะทำ
วิ่งมาเลย
หมกเห็ดนะคะ เมื่อวานนี้เราทำแกงเห็ดไปแล้วนะคะ ช่วงนี้กินเห็ดทุกวันเลย
กินได้
กินได้ไหมนี่
กินได้
เนี่ยเห็นไหมมันยังเหลืออยู่นะคะ เราก็ต้องใช้ช้อนในการ
เลือกดีเพื่อน
ออกให้หมด ไม่อย่างนั้นมันก็จะขึ้นรานะ อึ๊บ เนี่ยนะคะ คุณแม่ๆก็ลองไปหาซื้อมาปลูกดูนะคะ แค่ห่อละ8 บาทเอง บางที่ก็10 บาทนะคะ คุ้มนะ คือมันจะออกเรื่อยๆไปหลายเดือนเลยค่ะ คุณแม่ แม่ตั๊กก็ว่าคุ้มนะเนี่ย กิน 3-4 รอบนี่ก็เกินคุ้มแล้วนะคะ อันนี้กินได้นานหลายเดือนเลย อู้เห็ดสดๆ แล้วเห็ดสดๆที่ไม่ใช่เห็ดตลาดมันกรุบกรอบมากเลยนะ เห็ดที่ตลาดมันวางนานแล้ว มันก็ไม่ค่อยจะสด
แม่ดู
ครับ เยอะไหมตรงนั้นน่ะเยอะไหม เยอะไหมตรงนั้น <laughs> ได้ยินแต่เสียงอุ้ยมดกัดอุ้ยมดกัด พวกนี้แม่ตั๊กจะยังไม่เก็บนะคะ จะเก็บพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะดอกโตขนาดนี้เลยต้องรีบมาเก็บตอนเช้าไม่อย่างนั้นมันจะแก่นะคะ เห็ดโตไวมาก อันนี้แม่ตั๊กก็จะไปทำหมกเห็ดกินเย็นนี้ค่ะ อร่อยอร่อยเลยนะคะ ฝั่งโน้นก็มีอีก ถ้าคุณแม่คนไหนสนใจก็ลองปลูกดูนะคะ แต่ตรงที่ให้มันอยู่เนี่ยต้องมืดๆเย็นๆรดน้ำเช้าเย็นนะคะ ก็จะทำให้มันออกดอกดีขึ้นนะคะ จะใช้เป็นตู้เก่าๆลังเก่าๆอะไรก็ได้ แล้วแต่เรานะคะ คลิปนี้แม่ตั๊กลาไปก่อนนะคะ ไปทำกับข้าวกินก่อน บ๊ายบายค่ะ